วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมสภากาแฟเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เพื่อหารือข้อราชการภารกิจงานต่างๆ เพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจร่วมกัน โดยมีว่าที่ร้อยโทอนันต์มราศี จ่าสิบเอกทรงวุฒิสัตบุตร รองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการบริหาร หัวหน้าฝ่าย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
คณะ ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับคณะกรรมการกองทุนแขกคนสำคัญนะครับ แล้วก็ปรึกษาด้วยในตัวนะครับมีสามเรื่องก่อนนะครับเบื้องต้นนี้ก็คือ เรื่องที่หนึ่งนะครับ วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าที่จะมีการประชุมคณะกรรมการ ส่งเสริมกิจการเทศบาลนะครับ ซึ่งคณะกรรมการกองทุนก็เลือกประชุมที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็ไปที่โรงเรียนทห้าซึ่งก็จะมีสระว่ายน้ำก็จะมีที่ดินที่เรากู้เงินมาจากกสท
แล้วก็มื้อเย็นก็ท่านนายกรับผิดชอบค่ะ ส่วนค่าที่พักค่าเดินทางคือทางกสทได้หมดเลยค่ะ
เหมือนกันต้องไปช่วยใช่ไหมหรือไง